โชว์ตรงนี้เลยได้ไหมฮะ
อะไรนะคะ
โชว์ตรงนี้เลยได้ไหมฮะโชว์ได้ไหมฮะ
เอาพี่แจ๊คกับพี่ก๊อฟเป็นตัวอย่างดีกว่าค่ะ
มันจะดีเหรอครับพี่นาครับ
ดีค่ะ
ลูกออกมาจะเป็นพยูนตัวใหญ่มากเลยนะฮะมันไม่ได้หรอกค่ะนะ TINA
มันจะข้ามสายพันธุ์นะใช่ไหม
มันข้ามสายพันธุ์มันสปีชีส์
เป็นพยูนยักษ์อะไรเงี้ยออกมามันจะไม่ดี
ใช่ ใช่แต่มีซีนที่อาจไม่ใช่เรื่อง love scene แต่มีซีนที่TINA บอกฟิน ฟินในหนังเรื่องนี้ที่ได้ทำ
ค่ะ เป็นฉากที่เราไปแช่ออนเซ็นกันทุกคนเลย
พูดซีรีส์
เสียวใช่ไหม
อะไรเสียวอะไร
อุ้ยเดี๋ยวซีนแช่ออนเซ็นใครก็ฟินนะพี่ว่า
ค่ะก็ เป็นฉากที่พวกเราทุกคนถอด เสื้อ
เฮ้ย
จริงๆค่ะ
เฮ้ย พูดจริงๆอ่ะ
ดูสายตาพี่ก็แบบว่า
เป็นหม้อสุกี้
คิตตี้ลงเขาด้วยใช่ไหมคะ โอ้เสียใจมาก
ตก
อ๋อพี่ก๊อฟลงนะ
พี่เขาไม่ได้ลงนะอากาศหนาวเกินไม่ลงนะให้นักแสดงลงอย่างเดียว
เดี๋ยวดูมีฉากนี้ในภาพยนตร์นะฮะแล้วเดี๋ยวดูหน้าแต่ละคนว่าเขาฟินกันขนาดไหนนะครับข้ามมาที่ฝั่งน้องพีมบ้าง นะฮะบอกว่านะครับน้องพีมเนี่ย คู่ในหนังของน้องพีมจริงๆแล้วคือใครอยากรู้
จริงๆแล้ว
คู่ของเราจริงๆแล้ว
คู่กับพี่การครับ
ครับผม
คู่กับเขา
ครับ
ยากไหมครับที่จะคู่กัน
มันก็ ยากนะแต่มันคือการแสดงครับ เราก็ต้องทำออกมาให้แฟนๆทุกคนได้ดูแล้วก็ได้จิ้นได้ฟินครับ ครับ
มันมีอะไรที่ อะไรนะ มันมีอะไรที่ฟินจิ้นมากกว่าที่ teaser ออกไป
จริงครับ
มันคือการแสดงนะครับ
ครับผม
โอเค
เล่นกับพี่ก๊อฟกับอะไรยากสุด
จริงๆจริงๆจะบอกว่า จริงๆตั้งแต่แรกที่บอกคาสเตลกับทีมให้มาเล่นเรื่องนี้เนี่ยไม่เคยบอกว่าเล่นเป็นเกย์เพราะเรื่องนี้ไม่ได้เป็นเกย์นะครับ
เล่นเป็นอะไรฮะ
เป็นแมนแมนคุยกันคลัชอะไรอย่างนี้ ไม่มีใครเป็นเกย์นะครับในเรื่องนี้สองคนแมนมากเล่นแบบติดเกมทั้งคู่เด็กติดเกม
ครับผม
เป็นเด็กเรียนชวน
สักพักก็
ชวนเล่นเกมตลอด
เล่นเกม
เล่นเดี๋ยวเล่นเกมจริงๆครับ ต่อสู้ด้วย
เล่นเกมต่อสู้ด้วยโอ้โห
ต่อสู้ ต่อสู้ด้วย
แล้วแบบผัดกันแพ้ผัดกันแพ้ผัดกันชนะตลอดเลย
เรียกว่าไฟ โอ้โห
เปลี่ยนเป็นฝ่ายรุกฝ่ายรับกันด้วย
ว้าย พอก่อนดีกว่านะฮะ
ไม่หมายถึงแบบสู้กันไงมันต้องมีแพ้
เอาสู้กันจริง
ใช่ครับ
มีชนะใช่ไหมฮะครับ
ครับผมสคริปต์นี้เขียนมานิดเดียวเองนะครับไม่มีพวกลุกลับอะไรในนี้ในสคริปต์เลยนะฮะอันนี้คิดเองนะฮะนอกจากนั้นมาถึงเนี่ยอย่างที่บอกครับกาสเปล
ครับผม
นะฮะในเรื่องนี้นะครับอะไรคือความฟินที่สุดของคุณในการได้ร่วมงานกับเรื่องนี้ฟินสุโค่ย
อะไรคือความฟินที่สุดใช่ไหม
ฟินที่สุดของคุณ
กับนักแสดงทุกคนแล้วก็ผู้กำกับครับที่ได้มาร่วมงานกันอันนี้คือผลงานชิ้นแรก ในหนังของผมที่ผมได้ร่วมงานด้วยครับครับอันนี้ คือเหมือนเป็นประสบการณ์แล้วก็เป็น
เป็นหนังเรื่องแรกของคาสเวล
ใช่เป็นหนังเรื่องแรกด้วยครับแล้วก็เป็นประสบการณ์ชีวิตเป็นความทรงจำที่ดีครับอันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ฟินที่สุดครับ
นะฮะเพราะว่านักแสดงแต่ละคน ฝีมือดีแล้วก็น่ารักทุกคน
ใช่ครับ
ครับผมนะฮะมาถึงสาวของเราบ้างครับสาวคิตตี้นะครับถือว่าเป็นสาวสวยที่วันนี้ไม่อ่านละสายตาจากเธอได้เลยทีเดียวนะครับผมนะฮะรับบทเป็นสาวที่รักสนุกแต่ไม่ยอมผูกพันแน่เข้าซีนดูดดื่มกันตลอดกับกายนวพล
มันไม่ใช่รักสนุกแต่ไม่ผูกพันนะคุณจะเรียกว่าผู้หญิงที่ทุ่มเทจนยอมแลกตัวกับความรัก
อ๋อเหรอ
อ่า ใช่
ใช้ตัวเองเพื่อบอกว่านี่แหละคือความรักของฉัน
ใช่
อ๋อ
ยอมทุกอย่างค่ะเป็นคนน่าสงสาร
อ๋อ
แต่ผู้ชายเขาจะเอาหรือเปล่าไม่รู้นะครับอีกเรื่องหนึ่ง
เดี๋ยวนี้ผู้ชายไม่ค่อยเอาแล้วอะไรที่เสนอแบบมาถึงหน้าแล้ว
ใช่ค่ะผู้ชายชอบของยากๆ
ของยากๆของแปลกๆของหาทานลำบากนะฮะ ครับผมนะครับ
ก็ไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะครับไม่ลำบากด้วย
อันนี้ก็ต้องแล้วแต่ตกลงนะครับผมนะฮะเอาล่ะสุดท้ายครับถามจริงๆนะฮะ ทีนี้ทุกคนต้องตอบเลยคำถามนี้นะเพราะเหมือนเล่นแกล้งเรื่องเลย ถ้าเกิดมีแฟนนะ แล้วแฟนมัวแต่ไปติ่งอย่างอื่นอาจจะไม่ใช่คนก็ได้ไปติ่ง ติ่งสร้างแลนด์มาร์คอยู่ไม่ยอมสนใจเราหรือจะติ่งอะไรก็ได้ เราจะทำยังไงเพื่อดึงความสนใจจากติ่งนั้นมา เราจะทำยังไง เริ่มจากใครก่อนดี
ทีมเลยฮะ
พี่การเลยครับ
แหมไม่ต้องโยนกันไปมา แล้วตอบตรงๆอาการมาก่อนเลย
เอาผมก่อนก็ได้ครับก็ถ้าสมมติมีแฟนแล้วติดติ่งใช่ไหมฮะก็อันดับแรกพาไปโรงพยาบาลก่อนนะฮะ
ครับ ทำไมฮะ
ตัดติ่งออกครับ
พาไปตัดติ่งก่อนนะครับ
ตอนเล่นครับก็
ติ่งไม่ดึงไม่ได้เนื้องอกนะ
เราก็ต้องดูแลตัวเองครับทำให้เกิดความสนทำเกิดดึงการ
ดึงความสนใจ
ดึงความสนใจจากเขามา
ใช่
ยังไงครับคือถ้าเขาติดเกมอยู่แก้ผ้าเดินมาจากห้องน้ำอย่างเงี้ย
แล้วพอเขาติดเกมเสร็จแล้วก็ ฮะ
ถกขึ้นเลย
ถกให้เขาดูหน่อยอ๋อใจเย็นอ๋อ
ใจเย็นๆครับใจเย็นครับผมก็เหมือนเราก็ต้องดูแลตัวเองให้ดีขึ้นให้รู้สึกว่าเขาต้องการเราเรามีของดีอะไรอย่างเงี้ย
ครับ เรามี ค่าเรามากกว่าสิ่งที่เขาไปติดอยู่
ถูกต้องนะใช่ครับครับผม
อ่ะมาเลยพี่
ครับ ผมก็ต้อง สร้างแบบ sex appeal ทำให้เขาต้องมาสนใจเรา
เซเรียว
เอ อ
พีมเดี๋ยวเขาได้เบื่อแล้วล่ะเขาได้เบื่อแล้วล่ะ
โอ้โหถามลึกมากเลยอ่ะ
ถ้าเขาได้เบื่อแล้ว
ถ้าได้กันบ่อยแล้วอย่างเงี้ย
ใช่เบื่อแล้วว่าแก้ผ้าก็ไม่มองแล้วอ่ะ
เปลี่ยนสถานที่ฮะ
เอ้ย
เอ๊ะครับเดียวพี่ถามพีมอยู่แก้ตัวแทนกันตลอด
ระเบียงก็ได้
อ๋อ
เปลี่ยนเลยไหม
มีในฉากนี้ด้วย
เฮ้ย
มีครับมีฉากอยู่ระเบียง
ช่วยเขาตอบแล้วตกลงเปลี่ยนบรรยากาศให้กับตัวเองบ้าง
ใช่ครับช่วยกันอยู่สองคน
ครับผม
ช่วยกันสองคน
ดีมาก
ครับผม หัวใจจะวายนี่คุยสองคนแรกเลยนะฮะ ข้ามมาถึงTINAบ้าง ถ้าเกิดแฟนเราไปติ่งอย่างอื่นอยู่ไม่สนใจเรา TINA ทำไง
ก็คงน้อยใจค่ะ เพราะว่าเราก็เป็นผู้หญิงหวานๆนะเนาะพี่แจ๊ค
ครับ จริงๆTINA เนี่ยนะครับมัสคาร่าปัดตลอด
ค่ะ
แล้วไงต่อจะทำยังไง
ก็งอนเขา งอนแล้วก็เบี่ยงนิดหน่อย ถ้าเขาไม่ง้อก็ไปง้อเขา
แต่ถ้าเขาไม่ง้อเราเราก็ไปหาคนอื่นซะเลย
ค่ะ ไม่ไปค่ะ
เราไม่ไป
ง้อค่ะ
ง้อนะง้อนะ
ดูรักเดียวใจเดียวเนาะดูภาพดีเนาะ
พี่ก๊อฟอยากเขียนเยอะครับผมนะ ต่อมาอิตตี้ถ้าแฟนเราติ่งอย่างอื่นอยู่ทำไงฮะ
เพราะถ้าแฟนเป็นติ่งออกกำลังเนี่ยก็พาไปใช้แรงแบบอื่นคะ
เดี๋ยวตกลงแฟนหนูติ่งออกกำลังใช่ไหม
ไปติ่งอย่างอื่นกัน
ใช้แรงแบบ
ใช้แรงแบบอื่นกัน
แบบไหนครับ แบบไหนครับ
เล่นช้อปปิ้ง
อ๋อ
เพิ่งรู้นะเนี่ยว่าคิตตี้เป็นเครื่องกีฬา เอาไว้ใช้ออกกำลังกาย
ต่อมาเต๋า แฟนคุณจะติ่งอย่างอื่นทำอะไรฮะ
ถ้าไปติ่งอย่างอื่นใช่ไหมครับ
ครับผม
ก็เดี๋ยวผมจะตามไปติ่งด้วยเลยครับ
คือเรียกว่า อยากให้รู้ว่าแกติ่งอะไรฉันติ่งอันนั้นด้วย
หวงแฟนเลยครับ
อ๋อ
ก็ต้องตามไปเฝ้าใช่ไหมครับถูกไหม
เดี๋ยว
อะไรอะไรอะไร ใจเย็น
เขาจะไปติ่งกันสองคนนี่ก็โอ้ย นะฮะพี่ก๊อฟครับ ถ้าแฟนพี่ก๊อฟติ่งอย่างอื่นพี่ก๊อฟทำไง
อันนี้ตอบไม่ได้ไม่เคยมีแฟนเลย
ว้าว
เพราะว่าตอนแรกอะทำแฟนตื่นมาเป็นผัวแล้วอะ
อ๋อ
ไม่เคยสะกดคำว่าแฟน
แฟนมีแต่คำว่าอ๋อ
กดไม่เป็น ข้ามคืนเป็นผัวเลย
เอาละครับนี่คือนะฮะเรื่องราวที่น่าจะเกิดขึ้นในภาพยนตร์เรื่องนี้ที่ทำให้ทุกคนได้ฟินกันแบบสุดโค่ยแน่นอนนะฮะแล้วก็เตรียมคำว่าสุดโค่ยของตัวเองให้ดีนะครับฉากไหนฟินตะโกนออกมาเฮ้ยฟินไหมลงนะ
ในโรงหนังได้เลยเรื่องนี้พูดไปเลย
ตะโกนได้เลยตะโกนได้เลยนะฮะเอาล่ะฟินกันแบบพอหอมปากหอมคอแต่ว่าอย่างที่เราบอกครับเรามีกิจกรรมที่ทุกคนได้แชร์เพิ่มความฟินให้กับตัวเองอย่างที่ผมบอกว่าต้องติดแฮชแท็กนะครับใน Instagram นะฮะติดแฮชแท็กว่า ฟินสุโก้ย Premiere และนักแสดงของเราครับได้ดูแล้วเลือกสรรแล้วนะครับอยากได้ คนที่จะขึ้นมาฟินกันบนเวที เริ่มที่